สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้หนูอยู่ที่สนามบินเหมือนเคยค่ะกำลังจะพาทุกคนไปที่กัมพูชานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันค่ะว่าที่กัมพูชามีอะไรใหม่ๆบ้าง
เอ้ยกับ Airport Look ของน้องหนิงหนิงวันนี้นะคะ โอ้โห
จะบอกว่าหนาวมาก
นี่ไปกัมพูชาหรือไปเกาหลีคะเนี่ย
หนาวมากๆเลยนะคะทุกคนร้อนมาก
อ๋อแต่ว่ายอมใช่ไหมคะเพราะสวยนะคะ
ก่อนจะไปช้อปปิ้งนะคะ เราก็จะไปแวะทานอาหารกันก่อนค่ะที่ King Power Space นะคะ ซึ่งอยู่ที่ Concord E นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่เป็น member ของ King Power นะคะ เราก็จะสามารถทานอาหารได้ฟรีเลยค่ะ สมาชิกสามารถเอาผู้ติดตามเข้าไปได้ 1 คนนะคะ แต่ถ้ามีคนที่ 3 ก็ใช้แลกแต้มเอาได้ค่ะ พอเข้าไปลงทะเบียนเรียบร้อยก็จะได้บัตรคิวมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็สแกนเพื่อที่จะเข้าไปเลือกดูเมนูอาหารได้เลย กดบัตรคิวเรียบร้อยแล้วเราก็มาเลือกเซตเมนูได้เลยค่ะ เขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เมนูนะคะ พอหลังจากที่เราเลือกได้แล้วก็กด Submit ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เซตเมนูหลักเขาก็จะให้แค่ครั้งเดียวนะคะ ส่วนเครื่องดื่มและป๊อปคอร์นเนี่ยเราก็สามารถตักเติมได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ใครจะต้องเดินทางไปต่างประเทศก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิก King Power นะคะ จะได้มาทานอาหารฟรีและอร่อยๆแบบน้องหนิงหนิงค่ะ เดี๋ยวให้น้องหนิงหนิงพาชมใน Lounge Space ต่อกันเลยนะคะ
ค่ะน้องหนิงหนิงสั่งเซตดีนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ในเรานะคะนี่ค่ะเซตนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ แล้วก็เค้กกล้วยหอมซาลาเปาหมูแดงนะคะซีซ่าสลัดแล้วก็ขนมจีบนะคะโอเคดี
โอ้โห คุ้มมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็คือฟรีด้วยนะคะแค่ตัดสิบเข้ามาเฉยๆค่ะแล้วเราก็กินได้เลย
ใช่
นี่
ฟรีสำหรับ member เท่านั้นนะคะตอนนี้จัดเป็นเซตนะคะให้เลือก นี่ก็จะมีแบบถ้าช่วงเช้าเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะกลางวันกลางคืนก็น่าจะไม่เหมือนกันเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมี self-service ตรงนั้นด้วยนะคะก็คือ
โอเค
สามารถกดน้ำนะคะแล้วก็หยิบขนมแบบเป็นสเปซได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าป๊อปคอร์นเป็นรสอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ารสอะไรค่ะเดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ
กินทูน่า corn salad ใหญ่เลยนะคะ
อร่อย
เบิ้ลด้วยค่ะ เขาไม่ได้ให้นะคะ แต่ว่าเบิ้ลเนี่ยเอาของแม่ไปกินค่ะ
อิ่มแล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งต่อกันเลยดีกว่าค่ะ Boarding time แล้วนะคะ ไปขึ้นเครื่องกันดีกว่าค่ะ น้องหนิงหนิง
มาชมบรรยากาศจากหน้าต่างของเครื่องบินกันค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะทุกคน วิวสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พนมเปญ International Airport แล้วค่ะ
ถึงกัมพูชาแล้วค่ะ ไปกันเลย มารับแล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกัมปอตนะคะ วันนี้เรามาพักที่ Nirk Kompot Boutique ค่ะ นะคะจะมีวิวริมหาดทรายค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ ใครมาก็แนะนำให้ถ่ายตรงนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาที่รีสอร์ทนะคะนึกนะคะที่แปลว่าคิดถึงนั่นเองค่ะ
Nirk Kompot Boutique Hotel
ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ค่ะ ห้องพักที่นี่ก็จะมี2แบบนะคะ มีแบบห้องพักเดี่ยวค่ะ ชั้นเดียวแล้วก็ห้องพักแบบ2ชั้นค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจองห้องพักไว้4ห้องนะคะ
เดี๋ยวน้องๆนิ้งหนิงหนิงจะพาไปดูนะคะ ว่าห้องที่เราจองเป็นแบบไหน ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบห้องเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวเราแอบเข้าไปดูนิดนึง
แบบนี้นะคะ ดูสะอาดดีนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นแบบสอง
แต่ของเราเนี่ยจองเป็นแบบ
เป็นหลังเลยค่ะ
2 ชั้น โอ้แบบนู้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะ มีสระว่ายน้ำด้วยล่ะค่ะ อยู่ที่ จังหวัดกัมปอตนะคะ กัมพูชา เอาละค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะพาไปดูห้อง โอเค let's go see the room.
Let's go to your room.
Okay, lead the way please.
To the room.
น้องหนิงหนิงพักชั้นบนนะคะ
ห้องหนิงหนิงอยู่ชั้นบนนะคะ
ห้อง23นะคะ นี้จะเป็นคีย์การ์ดค่ะ
โอเค เข้าไปดูห้องกัน โอ้ ห้องสวยอยู่นะคะ
ถอดรองเท้าสักครู่
ถอดรองเท้าค่ะ ใช่ค่ะ
ค่อนข้างกว้างเลยนะคะทุกคนก็คือมี2เตียงเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะ นี่ ห้องน้ำก็คือใหญ่นะคะ ทุกคนเข้ามาได้ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำใหญ่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะมีราวไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีกระจกนะคะกั้นไม่ให้น้ำกระเด็นออกมา ตรงนี้ โอเคน่าจะพังแล้วค่ะ โอเคไม่เป็นไร
<laughs>
ไปค่ะ
เดี๋ยวน้องหนิงพาไปดูด้านนู้นนะคะ ว่าห้องของเราเนี่ยวิวเป็นแบบไหน
นี่ค่ะมันก็จะเป็นวิวแบบเห็นสระน้ำนะคะ
โอ้หนิงหนิงได้ห้องวิวสระน้ำสวยเลย เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราจะลงไปเล่นน้ำกันนะคะ
ค่ะแต่ก็ต้องรอ
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะแต่ว่าตอนนี้คืออิ่มมากนะคะ
พร้อมสุด
ต้องรอย่อยก่อน
ๆ โอเคค่ะ นี่รีวิวห้องข้างล่างได้ไหมคะเนี่ย แอบเข้าไปกันเถอะ
แอบเข้าไปเลยเหรอคะ
เดี๋ยวเรามารีวิวนะคะ ห้องข้างล่างเหมือนห้องข้างบนหรือเปล่า
ต้องขอเข้าไป
นี่ก๊อกก๊อก
ห้องข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่ามันจะไม่ได้โปร่งเหมือนด้านบนนะคะ เพราะด้านบนมันจะเป็นเหมือนแบบสามเหลี่ยมเป็นหลังคานะคะ ตรงนี้ก็จะมีเตียงเดี่ยวนะคะ แล้วก็ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็ใหญ่นะคะ ทุกคน ตรงนี้ห้องน้ำใหญ่เลยแหละ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะ
โอ้ห้องน้ำจะเป็นซีทรูน้องหนิงลองเข้าไปดู ห้องน้ำชั้นล่างจะเป็นแบบซีทรูนะคะทุกคน แต่ถ้าชั้นบนเนี่ยก็จะไม่ใช่เป็นห้องน้ำซีทรูก็คือห้องข้างล่างเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำก็จะใหญ่ใหญ่ใหญ่เวอร์เวอร์ใหญ่เวอร์เวอร์เลยนะคะเนี่ย
ใช่ ตรงนี้เขาก็จะมี
ช่องแสงด้วย
ช่องแสงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีแตกต่างกันไป โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป
แล้วแต่เลือกนะคะว่าจะอยู่ชั้นล่างหรือว่าอยู่ชั้นบน ถ้าห้องข้างล่างเนี่ยก็จะมีเตียงเดี่ยว1เตียงนะคะ ส่วนห้องข้างบนก็จะมี2เตียงค่ะ
ของหนูนะคะที่ซื้อที่มานะคะ นี่ค่ะ เราก็เหมาทั้งหมด4หลังเลยนะคะ ก็คือตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ตรงนั้นนะคะ ที่มันเป็นสามหลังติดกันแล้ว
ว้าว
เขาจะเป็นบ้านของเราค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือเรามาคนเยอะนะคะ เราก็จะจองทั้งหมดนี้เลย นี่ทั้งหมดนะคะ 4หลัง2ชั้นค่ะ ค่ะถึงเวลาว่ายน้ำแล้ว จะรออะไรใช่ไหมคะ ตามไปเลยค่ะ ตามน้องคนนี้ลงไปว่ายน้ำเลยค่ะ ทนไม่ไหวแล้วนะคะ เอาโทรศัพท์ลงน้ำได้ไหมคะ ถ่ายรูปค่ะ มุมชายหาดเล็กๆด้วยนะคะ สำหรับเด็กๆค่ะดูสิคะ ทำเหมือนเป็นรีสอร์ทของตัวเอง เล่นวอลเลย์บอลน้ำ แบบนี้ก็ได้เหรอ นิ่งๆพร้อมแล้ว โดดน้ำเลย นิ่ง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  อันจริง โอ้เล่นบอลกันน่ากลัวมาก ว้าว
เล่นน้ำกันเสร็จแล้วก็เริ่มหิวแล้วค่ะทุกคน วันนี้เรากินริมสระน้ำนะคะ เป็นปิ้งย่างบาร์บีคิวค่ะ
គឺយើងក៏យកគឺជាកែវច្រណៃតែសម័យឡងខំយប់ថ្ងៃមកហើយខកខានក្នុងតាមបានខ្លីគឺតែពុជគូស្នាងគឺជង្គង់ប៉ាន់សៃ girl អរគុណដល់វេលាតែបងបានជួបថ្លៃបើដូងមួយនេះត្រូវឆងបាត់ហើយ Stuck in your love មិនដល់ឈិតឡើយអូនស្អាតឆ្លាតដូចម៉ងបងពីនឹងតាមមកពេលនេះបានសុំបំណងជួនោះដែលបងត្រូវតែ
ตอนนี้ก็เหนื่อยมากเลยนะคะทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูด้วยค่ะ บ๊ายบาย